ครับเวฟ110i มีเสียงดัง ดังให้เกลียวเลยนะครับ ครับเมื่อไม่มีที่หมุนหา mark ตรงนี้ก็มาหมุนตรงนี้เอานะครับเนี่ยเบอร์ 12หา mark เข้าไว้ หา mark T เข้าไว้นะ ก็ ให้ตัวนี้มันขนานกัน จับวาล์ว ทั้งไอดีไอเสียให้มันขยับได้จังหวะอัดสูบ เราก็เอาคร่าวๆไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็มาเปิดฝา จานไฟนะครับ หาสูตรใต้บนไว้ก่อน มาดูกันว่ามันมีอะไรสึกหรอไปมากนะ แต่น้ำมันเครื่องน้อยมากนะ ไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย น้ำมันเครื่องมีนิดเดียวเอง ประเก็นจานไฟไม่ขาดก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เวฟ100เวฟ110เนี่ยแกนมันจะเล็กไม่เหมือน โซนิกนะเนี่ยโซนิกมันเบอร์17นี่เบอร์12เราน็อตคาไว้กันหัวมันบานเวลาเราดูด จานไฟ โซ่ก็ยัง ไม่หมดนะ โซ่ไม่หมด เหมือนว่าตัวดันโซ่จะใช้ไม่ได้นะครับ เหมือนกระบอกดันโซ่จะใช้ไม่ได้ ครับออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าตัว กระบอกดันโซ่ เหมือนว่าจะใช้งานไม่ได้นะครับ ผมจะลองน้ำมันใส่ดูนะ โซ่มันหย่อนตลอดนะเนาะ ครับตะกี้นี้รั่วนะน่าจะมีอะไรเข้าไปคานะครับ ครับสักครู่นี้รั่ว ไม่นะ อย่างนี้อยู่ พอล้างแล้วอยู่นะครับ ก็เหมือนว่าจะรั่วได้นะเนี่ย อยู่ไหมเอ่ย ก็เหมือนอยู่นะ ทดลอง หยอดน้ำมันดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหม ครับยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ มันมีว่าเศษอะไรเข้าไปคานะตอนแรกไม่อยู่นะครับ ใช้ได้ ครับก็ถอด ลูกปืนแกนเราลิ้นมาหมุนดูนะครับไม่มีเสียงซ่านะครับใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเช็คไปเลย ครับถ้ามันมีเสียงดังนะมันจะแซดนะครับเนี่ยหมุนดูเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนโซ่เราลิ้นยางกลิ้งอะไรไปเดี๋ยวมันจะไม่หายนะ ถ้าเราไม่เช็คตัวนี้ ตัวนี้เงียบก็ไม่ต้องมานั่งรื้อใหม่ ครับอะไหล่ก็เป็นแท้เบิกศูนย์นะครับ โซ่เราลิ้น90ข้อ ยางกดเราจะไม่เปลี่ยนนะครับยางกดก็มีนะครับแท้ก็จะเป็นรหัสนี้นะครับ ยางกดโซ่ตัวบน ก็ยังดีอยู่ ไม่เปลี่ยนนะเพื่อประหยัดต้นทุนกับลูกค้า ยางกลิ้งโซ่ แท้นะครับเบิกศูนย์เหมือนกัน ครับใส่ยางกลิ้งนะครับ หารูให้ตรง ก็ ล็อกน็อตนะครับ หมุนดูว่าเข้าแน่นอนไหม ครับใส่โซ่ราวลิ้นเรียบร้อยก็ดู mark นี้นะครับ mark ขีดนี้ ให้ตรงกับติ่งนี้นะครับ เนี่ยติ่งนี้ กับ mark ขีดที่ล้อแม่เหล็กแล้วก็ มาตั้งเฟืองราวลิ้นให้มันขนานกันนะครับ จุดนี้นะครับ เห็นขีดไหมขีดล่างบน ให้มันขนานกับฝาสูบ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ก็มาหยอดน้ำมัน แล้วก็กดนะครับ ตึงแล้วนะครับโซ่เราลิ้นตึง กระบอกดันโซ่ ใช้ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกน้ำมันเครื่องมันแห้งด้วยมีเศษอะไรเข้าไปคาอยู่ที่ กลไกของ วาล์วกันกลับนะครับก็ล้างแล้วก็เอาน้ำมันหยอดดูมันก็อยู่นะนี่ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยกดมันจะลงตามสปริงเลย ตึงแล้วนะครับเนี่ยไม่มียุบแล้วนะเพราะว่าขันตัวนี้แล้ว ขันนี้เรียบร้อย ก็ใส่ล้อแม่เหล็ก ประกอบเสร็จเรียบร้อยลองเครื่องแล้วนะครับ เงียบแล้วนะครับ แต่ถ้าตัวดันโซ่ กระบอกดันโซ่เนี่ยถ้ามันเสียเราก็เปลี่ยนที่หลังได้นะถอดสปริงมันก็ ถ้าไม่ติด ไอตัวยางรองมันก็ ออกมาได้เลยไม่ต้องรื้อจานไฟนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เวฟ110i เสียงดัง ยางกลิ้ง เราลิ้น